สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมนายสตินะ ก็อย่างที่รู้กันครับว่าเวอร์ชันหนึ่งจุดห้า เนี่ย อัปเดตพลั่วใหม่มาครับ ก็มีพลั่วอยู่ด้านบนนะครับ Solar นะพลั่ว Solar ครับก็ใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดแสนครับ แล้วก็เวล แปดสิบ ตามด้านบนเลยครับ แล้วก็ที่เกาะใหม่เนี่ย จะมีที่ใส่ดาวครับ นี่เกาะนี้เลยครับ นี่เกาะนี้จะมีที่ใส่ดาวอยู่ที่บนพีระมิดนะครับ ข้างบนนั้นนะ เกาะใหม่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเกาะแรกเลยครับ นี่หันขวาจากเกาะแรกมาก็เจอเลยนะ เจอแบบไวจะจัดนะครับ ก็หลังจากที่มาเกาะนี้เนี่ย ก็ตรงมาเลยครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านบนนะ จะมีให้ใส่ดาวอยู่ข้างบนครับ นี่อันนี้ ก็ให้ใส่ ยี่สิบ ดวงนะครับ ผมก็เตรียมมาครบ ยี่สิบ ดวงแล้ว นี่พร้อมใส่แล้วครับสำหรับดาวเนี่ยดาวเหลืองนะครับ ก็อันนี้เป็นที่ใส่นะ ต้องใส่ดาวนี้นะครับ วิธีหาดาวเหลืองเนี่ยต้องรออีเวนต์ดาวตกเกิดนะครับ วิธีดูอีเวนต์ดาวตกเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ถ้ามีรูปดาวเนี่ยก็ไปขุดได้เลย ไปครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ไป ยี่สิบได้ใส่ไป สิบเก้า ดาวแล้ว ตอนนี้มันเหมือนจะมี bug นะครับ ถ้าเป็นถ้าใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะไม่ขึ้นบอกนะครับว่าเราใส่ไปกี่ดาวแล้ว
ถั่วเจ็ดแสนหาไงอะครับพี่
เนี่ยกำลังกำลัง <laughs> กำลังหาอยู่ครับ ไม่รู้ว่า ลงไปจะเจออะไรนะโปรเจกต์แสนนะใครใช้ภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ มันจะบอกจำนวนนะ ว่าใส่ไปเท่าไหร่แล้วภาษาอังกฤษมันบั๊กนะครับ ไปหยอดไปครับจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยยังสวย เอาวะ รอดูครับเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้
พี่ระผม
มันมีพวกใหม่มันขายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหความแข็งแกร่งร้อยยี่สิบห้าโคตรเวอร์ครับ ไปครับซื้อไปครับเจ็ดแสนได้มาแล้วครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพวกเนี่ยต้องใช้เงินเจ็ดแสนแล้วก็เวลแปดสิบนะครับ อันนี้คนดูเห็นไหมหรือว่าผมเห็นคนเดียว คนดูเห็นไหมครับ ในหน้าจอคนดูเห็นแบบผมปะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นครับ อ๋อไม่เห็นเหรอ อ๋อคือคนที่ใส่ครบยี่สิบเท่านั้นถึงจะเห็นใช่ไหมโอเคเห็นคนเดียวโอเคครับขอบคุณมากครับ
พี่เห็นคนเดียว
ก็อย่างที่คนดูบอกเลยครับว่าคนที่ใส่ครบยี่สิบเนี่ยจะเห็นแค่คนเดียวนะครับ ไปลองถือมาโชว์หน่อยปะ ฮึบโอ้โหสวยจัดโคตรสวยครับ สวยมาก ขอดู status อีกรอบนะ
มันขุดพระอาทิตย์ได้แน่เลย
โอ้ความแรงร้อยยี่สิบห้าครับ แรงกว่าพลั่วดาวตกเยอะมากนะ แรงกว่ากระบาดเยอะมากครับ ไปลองขุดครับลองขุด จิ้มไปครับ โอ้ยโหดจัดครับ พุ่งโคตรเยอะ ดูหลอดพุ่งดิ เดี๋ยวเทียบกับ meteor นะ เทียบอุกกาบาตดูครับ เมื่อกี้แบบจิ้มขึ้นสองทีคือได้เลยครับ อันนี้ของฟ้าเทียบมันไม่ได้ต้องเอาของเขียว เฮ้ยทำไมของฟ้าออกบ่อยจังวะ เอาของเขียว
อัปเดตแล้วหรอครับ
อัปเดตแล้วครับ อ่าก็ของเขียวนะครับ ของ meteor เนี่ยหรือว่าพวกอุกกาบาตเนี่ยจิ้มสามทีถึงจะขึ้นนะครับ แต่ว่าพลั่วใหม่นะครับ พลั่วแสงอาทิตย์นะ พลั่ว Solar ครับ จิ้มสองทีครับ สีเขียวขึ้นเลยนะ
เตะบอลอัปเดตแล้วพี่ พี่ครับ มันกี่บาทครับ
นี่ครับ พี่ครับกี่บาทครับแปดแสนนะผมแปดแสน เฮ้ย มีโอกาสติด Solar ด้วยเหรอ
ในมือถือขุดไม่ได้มั้งครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบเหมือนกล้วยติด Solar ใช่ปะนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหนี่ครับกล้วยกล้วยเรืองแสงเดี๋ยวผมเก็บพลั่วก่อนใช้พลั่วไอออนเนเซอร์ก่อนครับ นี่ครับเห็นได้ชัดเลยครับ
ดาวอะไรครับ
พลั่วเรืองแสงไอ้พลั่วเรืองแสงอะไรวะกล้วยนะกล้วยเรืองแสงนี่ก็เวลาขุดเนี่ยมีโอกาสติด
พี่เล่น Roblox ตอนไหน
buff Solar ด้วยนะครับสวยจัดนะสวยมากเหมือนเหมือนตอนที่ฟ้าผ่ามันจะช่วยมันจะช่วยขุดปะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบหลอดมันจะเพิ่มปะแต่ผมลองแต่ผมลองดูนะ ลองให้ฟ้าผ่ามันจะผ่าปะเนี่ยเห็นปะคุณดูเห็นปะเมื่อกี้หลอดกระดิกใช่ปะเหมือนมันช่วยขุดนะครับไอ้ช็อตที่ฟ้าผ่าเนี่ยเนี่ย
ใช่
คือพวกคือพวกนอกจากจะแบบมี
พี่ไปขุดหนอนสิครับ
Solar แล้วมันเหมือนแบบมันช่วยผ่าด้วยครับมันช่วยแบบช่วยขุดอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมลองลองนะลองปล่อยแบบไม่ช่วยแบบ
กระจอกหายังไงครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นปะนอกจากขุด Solar เนี่ยก็ยังแบบช่วยนี่ด้วยนะช่วยขุดด้วยนะครับเออดีมากนะครับเป็นพวกที่แบบมีความสามารถสองอย่างเลยนะครับความสามารถในการช่วยขุดแล้วก็
ความหมายหายังไงครับ
ทำให้ item เนี่ยกลายเป็น Solar นะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าพลั่วใหม่เนี่ยใช้เงินแปดแสนครับเจ็ดแสนนี่ต้องบอกว่าเจ็ดแสนแล้วก็เวลแปดสิบครับเออใช้เงินเจ็ดแสนแล้วก็เวลแปดสิบนะครับ แล้วก็ใช้ดาวด้วยครับใช้ดาวยี่สิบดวงนะดาวตกยี่สิบดวงครับก็จะปลดล็อกพลั่วใหม่ได้เวลาขุดเนี่ยก็มีการติด buff Solar ด้วยนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ดีครับไอสติ
เดินตกด้วยไง